สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันอังคารที่ 4 เมษายน กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน็ตติดดาวกันเหมือนเดิมครับคาดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดจากชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันนี้มีมาฝากทั้งหมด 2 EP นะครับ EP ละ 2 คู่ EP ที่ท่านกำลังรับฟังอยู่นี้คือ EP 2 EP 2 2 คู่ก็คือเลสเตอร์กับแอสตันวิลล่าแล้วก็บาเยิร์นกับไฟบวก ส่วน EP 1 ถ้าท่านยังไม่ได้ฟังรบกวนไปติดตามด้วยนะครับ จะเป็นในส่วนของพรีเมียร์ลีก2 คู่เลย นะคู่เชลซีลิเวอร์พูลแล้วก็คู่บอร์นมัธกับไบรตัน เอาละเรามาลุยกันที่ EP 2 กันก่อน 2 คู่นี้ครับก็ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคปเกมคู่แรก ใน EP 2 ของค่ำคืนวันอังคารนี้เลสเตอร์กับแอสตันวิลล่า ซึ่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษแข่งขันกันตอนที่ 1:45 สนนราคาให้เลสเตอร์เป็นต่อที่ปอปา-5 เดิมทีเนี่ยเลสเตอร์และแอสตันวิลล่าแน่นอนชื่อชั้นทีมระดับเดียวกัน มีความสูสีก้ำกึ่งกันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่สถานการณ์ในลีกตอนนี้เลสเตอร์ค่อนข้างหนักหนักมาก เพราะว่าไปจมอยู่โซนท้ายตาราง จมอยู่โซนท้ายตารางพื้นที่สีแดงมีโอกาสตกชั้นสูง ย่ำแย่ถึงขนาดที่ว่าต้องปลดโรเจอร์ออก นะยื้ออยู่นาน เพราะว่าสภาพเศรษฐกิจของเลสเตอร์นั้นไม่ดี ในการจะปลดกุนซือออกเรียกกุนซือใหม่นั้นมันต้องใช้เงิน แต่จนแล้วจนรอดสุดท้ายต้องเลือกปลดออก เพราะผลงานเลสเตอร์มันไม่กระเตื้องเลย นะล่าสุดก็แพ้มาอีกนั่นแหละ แพ้คริสตัลพาเลซ 2-1 เป็นฟางเส้นสุดท้ายแหละ สำหรับโรเจอร์กับเลสเตอร์ แต่ปัญหาคือ ปลดเลสเตอร์ไปแล้ว ฟอร์มของเลสเตอร์จะกลับมาคืนนี้ได้จริงหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องลุ้นกันอีกนะ ก็ต้องลุ้นกันอีกเพราะว่าเลสเตอร์ระยะหลัง ลงเล่นใน 90 นาทีเนี่ยถ้าใครได้ตามจะรู้เลยว่าเลสเตอร์เป็นทีมที่เล่น ไม่ดีต่อเนื่อง 15 นาทีดีอีก 15 นาทีแย่ครึ่งแรกดีครึ่งหลังแย่ครึ่งแรกแย่ครึ่งหลังดี หรือบางทีก็แย่ทั้งครึ่งแรกครึ่งหลัง ยากมากที่จะเห็นเลสเตอร์เล่นดีทั้งครึ่งหลังครึ่งแรกเล่นดีตลอดทั้ง 90 นาที ช่วงหลังไม่เห็นเลยไม่เห็นเลยจริงๆมีช่วงหนึ่งที่เห็นนี่คือช่วงที่เลสเตอร์คืนฟื้นอ่ะ ชนะมาหลายๆเกมติดอ่ะช่วงนั้นแหละ แล้วก็หายไป ในขณะเดียวกันแอสตันวิลล่าตอนนี้แรงขึ้นมาจนสามารถที่พวกเขาลุ้น พื้นที่ยุโรปได้อีกทีหนึ่งเลย ถ้าใครบอกว่าลิเวอร์พูลยังลุ้นพื้นที่ยุโรปได้หมายถึงว่าถ้วยใดถ้วยหนึ่ง ยูฟ่ายูโรป้ายูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกอะไรก็แล้วแต่ แอสตันวิลล่าก็ลุ้นได้เช่นเดียวกัน และน่าจะลุ้นได้ขึ้นกว่าด้วยเพราะว่าผลงานแอสตันวิลล่ากำลังทรงมาดีเหลือเกิน ทรงมาดีแถมมีดวงด้วยนี่ต้องใช้คำว่าอย่างนี้ เกมล่าสุดที่ชนะเชลซีนี่บอกเลย ทั้งเล่นดีและมีดวงต้องใช้คำว่าอย่างนั้นนะรวมกันเลย เอาล่ะนี่คือภาพรวมๆผลงาน5เกมหลังสุดของเลสเตอร์ก็อย่างที่บอกครับมันไม่ดีจริงๆ เสมอ1แพ้4ในแง่การทุนกำไรเกมเดียวขาดทุน4เกมติดลบแบบเห็นๆวันนี้เป็นบอลเปลี่ยนโค้ชเป็นบอลปลดกุนซือ ลงเล่นในบ้านด้วยจะฟื้นคืนชีพเลยไหมจะคึกคักถึงขั้นจะเอาชนะแอสตันวิลล่าได้เลยหรือเปล่า ก็ต้องดูครับเพราะแอสตันวิลล่านั้นเล่นเกมเยือนพวกเขาเน้นรับและโต้อยู่แล้ว และแอสตันวิลล่ามาด้วยความมั่นใจครับ5เกมหลังสุดชนะ4เสมอ1ไม่มั่นใจยังไงไหวครับชนะ4เกมในพรีเมียร์ลีกเสมอ1ไม่แพ้มาเลย5เกมติด แถมในแง่การลงทุนใครตามแอสตันวิลล่านี่บอกเลยตอนนี้นั่งอยู่ MK สบายๆนะ บวกทุกเกมกำไรทุกเกม เปรียบเทียบกับเลสเตอร์บอกเลยดีกว่าทุกจุดแม้จะออกไปเล่นเป็นนอกบ้านก็ตาม สถิติการเจอกัน ส่วนนี้บอกเลยสูสี5เกมหลังสุดผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะทีละ2เกมเสมอ1เกม นี่คือข้อมูลพื้นฐานที่ดูแล้วยังไม่เห็นจุดอ่อนของแอสตันวิลล่านะ แม้จะออกไปเล่นนอกบ้านก็ตามย้ำเลย ส่องพูดูแฮนดิแคปเจ้าทั้ง5ราย วันนี้เจ้าทั้ง5รายก็เชื่อใจแอสตันวิลล่าเพราะตัวพูเลือกอยู่กับทีมเยือน ปรับราคาลดลงหมดเลย ช่องเสมอเลสเตอร์บอลปลดกุนซือเพิ่มขึ้นหมดเลย ช่องเสมอเพิ่มขึ้น4ลดลง1พูนี้ไม่ได้มองโอกาสเสมอนะ แต่มองแอสตันวิลล่าชนะเลยนะมองว่าแอสตันวิลล่าชนะนะ มองเหมือนแอสตันวิลล่าเป็นฝ่ายบุกไปต่อปลา-5ด้วยซ้ำแต่ไม่ใช่นะ เกมนี้มันเป็นการที่เลสเตอร์ต่อตามฟอร์มเจ้าบ้านต่อตามเชิงอ่ะ ปลา-5และการต่อราคานี้บอลรองมีเจ้า4จาก5รายปรับราคาลดลงในภาคฝั่งบอลรองแอสตันวิลล่า ส่วนช่องเจ้าบ้านบอลต่อเพิ่มขึ้น3ลดลง2เพราะนั้นตัวพูตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5รายยืนอยู่กับบอลรองแอสตันวิลล่า เมื่อไปผูกกับข้อมูลพื้นฐานที่ดูแลแอสตันวิลล่าไม่ได้เป็นรองจุดไหนเลย สวนรองแอสตันวิลล่าครับอยู่รองสิงห์ผงาดครับ เป็นทีเด็ด ตัวเน้นสุด10ดาว ตัวที่1ของ EP 2ประจำค่ำคืนวันอังคารนี้ นะเป็นรองแอสตันวิลล่านะ EP 2นะนี่เราอยู่ใน EP 2 คู่ต่อมาเช็คข้อมูล2พูลโดยแฮนดิแคป บาเยิร์นกับไฟบวกในศึกเดเบโพคายแข่งกันตอน 1:45 สนนราคาให้บาเยิร์นต่อที่ลูกครึ่งควบ2แน่นอนครับไม่ต่างอะไรกับการเจอในเกมลีกแน่นอนเพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็มุ่งหวังที่จะประสบความสำเร็จในเกมบอลถ้วยใบนี้ และบาเยิร์นเองก็เน้น แม้จะมีการปรับเปลี่ยนทีมบ้างแต่ว่าบาเยิร์นเป็นทีมขนาดใหญ่ มีผู้เล่นที่สามารถทดแทนตำแหน่งได้ แทบจะเล่นได้เป็น2ทีมเลยด้วยซ้ำเพราะนั้นการ rotation ทีมของบาเยิร์นเนี่ยมันแค่เติมความสด ให้กับทีม ไม่ให้นักเตะต้องกรอบหรือว่าเล่นทีเกินไป แต่เรื่องความสามารถ การเดินเกมรุกบุกแหลกในสนามยังคงร้อนแรงเหมือนเดิมแน่นอนครับสำหรับเสือใต้บาเยิร์น ตอนนี้ก็เป็นทีมนำจ่าฝูงด้วยเพราะว่าล่าสุดเพิ่งเอาชนะดอร์ทมุนด์มาทีมที่แย่งแชมป์กันอยู่ ในขณะที่ไฟบวกบอกเลยว่าไม่ธรรมดาแหละเป็นทีมเก่งเล็กเพราะอย่างน้อยก็ยังยืนหยัดอยู่หัวตาราง นะยังยืนหยัดอยู่หัวตารางนะ แต่ไฟบวกระยะหลังนี่เหมือนเล่นเหมือนประคองและเล่นเหมือนกินบนเก่าเพราะว่า ฟอร์มแผ่วลงไปนะแผ่วลงไปหาชัยชนะยากขึ้นนะสำหรับฝ่ายบุก มาเจอกันในเกมบอลถ้วยจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมไปดูกันต่อ ผลงาน5เกมหลังสุดของบาเยิร์นครับชนะ4แพ้1แน่นอนมันดีอยู่แล้ว แต่ในแง่การลงทุนกำไรแค่2เกมขาดทุน3 2เกมครึ่ง ห่างลงกลมนี้แล้วยืนแดนลบ ถามว่าเอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ ฮะก็พี่แกเจอใครก็ต่อแพงครับ เพราะนั้นเวลาบอลต่อแพงมันก็มีทั้งแพงแล้วยิงขาดแล้วแพงแล้วยิงไม่ขาด บางเกมยังรู้สึกเลยว่าเอ้ยไอ้นี่มันบอลมีงานหรือเปล่า ยกตัวอย่าง เกมที่เจอเอาหมวกแม่ยังจำฝังใจ นำ 5-2 จนถึง นาทีทดเจ็บนาทีสุดท้ายปล่อยให้เอาหมวกยิงมาเป็น 5-3 ทันต่อตายยกลัง ซะอย่างนั้น เนี่ยแหละความน่าหวาดเสียวของบาเยิร์นมันอยู่ตรงนี้แหละตรงที่ต่อราคาแพง แต่พี่แกชนะนะแต่พี่แกชนะแบบไม่ผ่าราคา แต่คิดว่า ในเกมบอลถ้วยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะเพราะว่าน่าจะมุ่งเน้นเป็นพิเศษ สำหรับบาเยิร์น ในขณะที่ฝ่ายบวกก็5เกมหลังสุดชนะ1เสมอ2แพ้2อย่างที่บอกครับว่าแผ่วลงไป ในแง่การลงกำไร2เกมขาดทุน2เกมครึ่งหักลบกบหนี้แล้วก็ยืนแดนลบเหมือนกัน กลายว่าการลงทุนทั้งคู่เนี่ยต่างฝ่ายต่างก็ยืนแดนลบ ผลงาน5เกมหลังบาเยิร์นดูดีกว่า ความเป็นชื่อชั้นทีมชั้นบอลชั้นทีมชั้นนักเตะดูดีกว่าการลงเล่นในบ้านอีกต่างหาก ราคาก็ลูกครึ่งควบ2ก็ถือว่าอยู่ในเรทปกติ ไม่ได้แพงถึงขั้นจะเป็น2ลูกครึ่งหรือ2ลูกกว่า การเจอกัน5ครั้งหลังสุดก็เป็นบาเยิร์นชนะไปได้4ครั้ง เสมอ1ครั้ง และ4ครั้งที่ชนะขาด2ครั้งชนะไม่ขาด2ครั้ง แต่ที่ชนะขาด2ครั้งเป็นการชนะ2ครั้งหลังสุด 4-1 กับ 5-0 นี่คือข้อมูลพื้นฐานครับ ส่องพูดูแฮนดิแคปเจ้าทั้ง5รายวันนี้เจ้าทั้ง5รายเลือกอยู่กับบาเยิร์นครับ4ราย ปรับราคาลดลง1รายปรับราคาเพิ่มขึ้น4จาก5หมายถึงว่าการปรับราคาลดลงนะ แต่ที่มันเห็นเป็นเอกฉันท์จริงๆอ่ะคือช่องเสมอกับช่องทีมเยือน เจ้าทั้ง5รายไม่กลัวโอกาสเสมอเหมือนกันไม่กลัวโอกาสของฝ่ายบวกเหมือนกันปรับเพิ่มขึ้นหมดเลย และตัวเลขสูงด้วย10กว่าเท่านั้น นะช่องฝ่ายบวกนี่13 14เลยนะช่องบาเยิร์นแค่ 1.2 แฮนดิแคปแพงเหลือเกินลูกครึ่งคุ้ม2แต่เจ้าทั้ง5รายยืนอยู่กับฝั่งเจ้าบ้านบอลต่อปรับราคาลดลงหมดเลย ในขณะที่ทีมเยือนบอลรองเจ้าก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยเพราะนั้นตัวเจ้าทั้ง5รายมั่นใจว่าบาเยิร์นชนะพร้อมกินแฮนดิแคปได้ด้วย และมันก็สมควรจะเป็นอย่างนั้นด้วยคุณภาพทีมที่แตกต่าง เพราะนั้น วางใส่ต่อบาเยิร์นครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นส่วน10ดาวตัวที่2ใน EP 2 ประจำค่ำคืนวันอังคารนี้ สรุป EP 2 ประจำค่ำคืนวันอังคาร2คู่ คู่แรกในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลสเตอร์กับแอสตันวิลล่ารองแอสตันวิลล่า คู่ที่2ในเดเบม6คาเยอรมันแหมลิ้นพันกันซะแล้ว บาเยิร์นกับไฟบวกครับเกมบอลถ้วยครับราคาต่อแพงแต่ต้องอยู่ต่อบาเยิร์นนะ ส่วนท่านใดยังไม่ได้ฟัง EP 1รบกวนไปติดตามด้วยส่วนใน EP 2 มีเท่านี้ครับโชคดีร่ำรวยสวัสดี